สวัสดีค่ะ แม่อ้อสวัสดีทุกท่านนะคะ แม่อ้อชวนปลูกผักวันนี้ มาชวนกินกาแฟ ขอจิบกาแฟร้อนๆก่อนนะคะ ดูค่ะ กาแฟดำนะคะ แล้วก็มีข้าวจี่นี่ ข้าวจี่กินกับกาแฟ เดี๋ยว เรากินกาแฟไปด้วยแล้วก็จะ พาเดินดูสวนที่เมื่อวานแม่อ้อห่มดินนะคะ อันนี้เรามาอัปเดตกัน อันนี้แม่อ้อห่มดินก็คือการห่มดินก็คือเอาฟางคลุมพื้น ทั้งหมดเลยนะคะ ให้ดินมันชื้นแล้วก็ให้ดินมัน มีความซุย มีความ คือจากดินบ้านแม่อ้อที่มีความแข็งกระด้างอะค่ะ มันก็จะเป็นดินที่ ดีขึ้นนะคะ กาแฟ อันนี้แม่อ้อ โรยขี้เถ้านะคะ เขาบอกว่าแก้ใบหยิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คลุมดินหมดแล้วนะคะ นี่ก็คลุม อันนี้ก็โรยขี้เถ้า ไว้ ต้นถั่วกำลังจะ งามค่ะ มันก็มีพวกวัชพืชมากินอยู่ เดี๋ยวแม่อ้อจะกำจัด หาวิธีกำจัดนะคะ แล้วก็จะมีต้นคะน้า คะน้าฮ่องกงที่ลงไว้นะคะ อันนี้ใส่เปลือกไข่ น้องเขาก็โตวันโตคืนนะคะ ข้างบนก็โตแล้วนะคะ แต่ข้างล่างมันจะมี แมลงรบกวนหน่อยก็เลยโรยขี้เถ้า <laughs> สะระแหน่นะคะ เนี่ยใบหยกมรกตเดี๋ยววันนี้ว่างๆจะชำ เขาบอกว่าชำง่ายมาก แต่แม่อ้อต้องมีดินชำก่อนนะคะ ดินปลูก คอยดูว่า คะน้าฮ่องกงจะได้กินหรือเปล่า อันนี้ทดลองปลูกนะคะ แล้วก็จะมีพริก พริกอันนี้อยู่สีกระถาง ค่ะ อันนี้พริกนะ ก็กินไป กินไปคุยไปนะคะ สวนแม่อ้อก็ทำทีละน้อยค่ะ ทำทีละนิด นก บรรยากาศดีนะคะตอนเช้า เพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนี้ค่ะ บ้านแม่อ้อติดทุ่งด้วย ตอนเช้าก็มีนกมากิน หนอน <laughs> โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ